ถ้าเราจะนับถือพระพุทธศาสนาให้ได้ประโยชน์ไม่งมงาย ก็ควรให้เป็นไปในลักษณะรู้จักต้นไม้ทั้งต้น ไม่ใช่เพียงรู้จักดอก หรือรู้จักผล หรือรู้จักแต่เพียงแค่ร่มเงาของต้นไม้ กล่าวคือ บางคนกล่าวชมเชยผลไม้ว่าดีกว่าลำต้น บางคนรู้จักแต่ดอกไม้และตำหนิลำต้นว่าไม่ดีเหมือนดอก บางคนก็สรรเสริญร่มเงาว่าดีกว่าส่วนอื่นๆ คนที่รู้จักประโยชน์เฉพาะอย่างเช่นนี้ ก็เช่นเดียวกับคนที่นับถือศาสนาเดียวกัน และแตกแยกความคิด ทะเลาะวิวาทกันเองว่าคำสอนนี้ดีกว่าคำสอนนั้น แท้จริงคำสอนเป็นเรื่องให้ประพฤติปฏิบัตินี้ กับคำสอนเรื่องที่ให้รู้จักขยายปณิธาน เพื่อบำเพ็ญประโยชน์อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น ก็เป็นคำสอนของพระบรมศาสดาด้วยกัน จะว่าอย่างโน้นแคบ อย่างนี้กว้าง ก็คล้ายกับคนที่กล่าวว่า ส่วนยอดของต้นไม้ มีผลสำคัญกว่าส่วนลำต้นและราก ทางที่ดีควรจะศึกษาให้รู้จักประโยชน์ของทุกส่วน ในที่สุดก็จะปลองดองกัน เพราะรู้จักประโยชน์โดยทั่วถึง